พิมพ์ในน่ะ กี่ชั่วโมงถึงถอดได้มันถึงไม่ติดไง
เราจะถอดพิมพ์ในก่อนพิมพ์นอกนะครับ
อืม
แล้วก็ ทาน้ำมันเสร็จเทเสร็จแต่งปากเรียบร้อย กี่ชั่วโมงเนี่ย ตอบยากมากนะครับ แต่ว่าให้กะคร่าวๆได้ว่าอย่างเช่น เท9โมงก็โมงเช้านะครับ
อืม
ก็น่าจะถอดพิมพ์ในถ้าอากาศร้อนๆน่ะถ้าอากาศร้อนๆไม่มีฝนไม่หนาวนะครับ
อืม
เทในร่มอย่างนี้นะฮะ จิ้มดู
อืม
ว่าปูนปากมันเซ็ตตัวไหมเซ็ตตัวยังไง เอาแค่เป็นรอยมือบางๆนะครับ ไม่แฉะ
อือฮึ
แต่งปากปุ๊บลองจิ้มเป็นรอยมือบางๆ ไม่แฉะไม่แห้งเกินไปนะฮะเราถึงมาถอด พิมพ์ในตัวนี้ก่อนได้นะครับ ถามว่ากี่ชั่วโมง ถ้า9โมงนี่ก็อยู่ประมาณก่อนเที่ยง หรือว่าเที่ยง ถึงบ่ายขึ้นอยู่กับอากาศ แต่ไม่น่าจะเกินบ่ายสามไม่ถึงแน่นอน แต่ให้ สัก3 ชั่วโมงให้มาแต่ง
อืม
เทมันย่วมไปแต่งปากแล้วก็สัก3 ชั่วโมงให้มาเช็ค แต่งปากเรียบร้อยนะฮะค่อยมาเช็คว่ามันไม่ค่อยติดมือแต่เป็นรอยนิดๆเนี่ยถอดได้เลยนะครับกะเป็นชั่วโมง 100%ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและพื้นที่นะครับ
อืม
แล้วเราเทตรงไหน ถ้าเทกลางแจ้งเนี่ย2 ชั่วโมงมันเซ็ตตัวเลยนะครับ มันก็อันตรายเพราะมันจะถอดยกมันร้อนเกินไปนะครับ ถ้าเทในร่มก็จะเซตเวลาได้นะครับ แล้วก็แตะดูประมาณ3 ชั่วโมงอัพ